ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกทานตะวันนะคะ สวยมากๆเลย อุ้ย ใหญ่มาก แล้วก็ <laughs> แล้วนางก็หันไปทางนู้นนะคะ นางก็ไม่หันหาเราเลย เราก็ต้องหัน หันหาเขาเองนะคะ สวยมากๆเลย ฟ้าก็สวย สวยมากๆค่ะ อากาศดีมากเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ Chill Chill Trip จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไกลถึงเกาะชิโกกุเลยนะ ชมฟรีทุ่งทานตะวันอันกว้างใหญ่ที่เมืองอาวะ ที่ที่มีดอกทานตะวันหลายหมื่นต้นที่ส่ายหน้าเต้นรำสู้แสงแดด ร้อนนี้ไปแสบตาด้วยกันนะคะ เที่ยวเกาะชิโกกุครั้งนี้นะคะ เราจะมากันที่จังหวัดโตกุชิมะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามีที่เที่ยวแต่ละฤดูกาลยังไงบ้าง สำหรับหน้าร้อนแล้ว การมาที่นี่คือการมาชมเทศกาลอาวะโอโดริ ซึ่งเป็นเทศกาลเต้นช่วงโอบงนะคะ แต่ว่ามาทั้งที เราก็ไปเที่ยวที่อื่นกันต่อดีไหม ครั้งนี้เราเลยมาเที่ยวที่เมืองอาวะ ที่นี่เขาบอกว่ามีทุ่งทานตะวันที่ใหญ่มากๆอยู่หลายจุด โดยเราต้องมาถึงเกาะเซนนิวจิโต ซึ่งเป็นเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ นับว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำ เป็นเกาะแห่งการทำการเกษตรกรรมนะคะ เกาะนี้อยู่ห่างจากปากแม่น้ำโยชิโนะประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และมีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย เฮกตาร์ มีสะพานเซนซุย ห้า แห่งที่เชื่อมต่อกับเกาะ ที่เกาะนี้ยังถือเป็นเส้นทางผ่านสำหรับผู้แสวงบุญบนเส้นทางจาริกแสวงบุญชิโกกุ จากวัดสิบถึงวัดที่สิบเอ็ดด้วย ถือเป็นเส้นทางเดินเท้าที่สำคัญในอดีต แม้ว่าช่วงนี้อุณหภูมิจะสูงมากนะคะ แต่ว่าความสวยงามของดอกทานตะวันนั้นทำให้เรารู้สึกเพลินมากๆเลย ที่ตรงนี้นะคะจะมีอาสาสมัครคอยอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว แต่การมาที่นี่แนะนำว่าให้มาด้วยรถยนต์ค่ะ เราก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ดอกทานตะวันของที่นี่สูงมากๆเลย ช่วงที่เราไปนี่เป็นเดือนสิงหาคม บรรยากาศเดินเล่นรอบๆเกาะคือสบายๆ ให้ความรู้สึกเหมือนอ่ะหน้าร้อนมาถึงแล้วนะ สดชื่นอย่างบอกไม่ถูก ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะร้อนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสก็ตาม ใกล้ๆกันนะคะ เรายังสามารถเจอทุ่งดอกทานตะวันอีกมากมายเลย นับว่าการมาเที่ยวเกาะชิโกกุครั้งนี้ เราได้เห็นความสวยงามของดอกไม้ตามฤดูกาล ตรงนี้เป็นดอกทานตะวันที่ค่อนข้างต้นเล็ก เราเดินลงไปถ่ายรูปได้สบายๆเลยแหละ ดอกทานตะวันโอนเอ็นส่ายไปมา พอเรามองต้นทานตะวันเอ็นไปเอ็นมา เราก็เริ่มเวียนหัวตามแล้วนะเนี่ยคนญี่ปุ่นว่ากันว่าดอกทานตะวันมาจากประเทศจีนเมื่อประมาณปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก และเนื่องจากมันเคลื่อนคล้อยตามทางของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า จึงได้ชื่อว่าฮิมาวาริ จัดเป็นดอกไม้ประจำฤดูร้อนของญี่ปุ่นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจการท่องเที่ยวของจังหวัดโตกุชิมะ Chill Chill Trip ก็แนะนำนะคะว่าให้เช่ารถขับดีกว่า และก็เป็นรถคันเล็กแบบไม่เกินห้าที่นั่ง เนื่องจากที่นี่ถนนค่อนข้างแคบ แต่รับรองว่าใช้ชีวิตแบบช้าๆ สบายใจ และได้รับความสุขกลับไปเต็มที่เลย เนื่องจากที่นี่อาหารอร่อย แล้วก็ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
Somebody like you.